แพทย์ชนบทรวมตัวเลข เอ ที เค สามจังหวัดได้มากกว่ากรมควบคุมโรครวมตัวเลข เอ ที เค ทั้งประเทศ
ฮะ
มันใช้งบประมาณน้อยมากอะค่ะ
อืม
ถ้าเทียบกับเศรษฐกิจที่กำลังพังทลาย
เราจะต้องอยู่กับมันไปอีกนานแค่ไหน
คนไทยช่วยเหลือตัวเองจนไม่รู้มีอะไรจะช่วยได้แล้วอะค่ะ กลับบ้านเราก็จะครึ่งครึ่งกลางๆเพราะมันไม่ชัดเจนแล้วเราก็จะกลับวนลูปไปเหมือนตอนสงกรานต์ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
โอมิครอนเนี่ยไม่แรงสรุปดูคุณทิมพิธาติดสองครั้งในเดือนเดียว ถ้าสมมติดราม่าเกิดรถทัวร์มาจอดหน้าบ้าน
อืม
เราต้องดูก่อนว่าเหตุการณ์นั้นอะเราผิดอะไรบ้าง